สวัสดีครับผมต้อมจาก CarInner ครับวันนี้ผมขับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ MG4 หรือว่า MG4 นะครับที่ต่างประเทศก็เรียกรถยนต์รุ่นนี้ว่ามู่หลานนะครับรถยนต์รุ่นนี้นะครับก็ถือว่ามีลักษณะเด่นมากมาย และก็เป็นเทคโนโลยีล่าสุดของทาง MG ที่นำเข้ามาจำหน่าย ตอนนี้นะครับรถไฟฟ้านะครับในตลาดโลกก็ถือว่า MG4 นะครับได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะครับโดย MG4 ที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะครับก็จะทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น D ตั้งราคาไว้ 869,000 บาทครับ แล้วก็คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเป็นรุ่น X นะครับตั้งราคาไว้ 969,000 บาทครับ เรียกได้ว่าทั้ง 2 รุ่นย่อยนะครับราคาต่างกัน 100,000 บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับในรุ่น X นะครับซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุด แล้วก็ผมได้ทำการทดสอบโดยชาร์จไฟเต็ม แล้วก็ทำการใช้งาน แต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าแตกต่างกันไป เพราะว่าเราได้ทำการทดสอบแบบขับขี่พร้อมกับบรรยายรีวิวไปด้วยนะครับว่ามันขับแล้วเป็นอย่างไร feeling การขับขี่ก็ได้เล่าไปแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ก็อยากจะให้มันแตกต่างจากคลิปการทดสอบทั่วไป เพราะว่าหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้รถและก็ยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับนักทดสอบต่างๆ ก็นำรถยนต์รุ่นนี้ไปทำการทดสอบระหว่างจังหวัดขับข้ามจังหวัดกันนะครับว่ามันขับแล้วถึงไหมนะครับแต่ผมมองว่าถ้าที่ใดนะครับมีจุดชาร์จไฟนะครับ MG4 หรือว่ารถไฟฟ้าไปถึงหมดนะครับไปถึงยันดาวอังคารนะครับถ้ามีจุดชาร์จไฟก็ไปได้หมดทุกที่ครับซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับสำหรับในเรื่องของการชาร์จไฟต่างๆ ในสเปคก็บอกเอาไว้หมดแล้ว ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด หรือว่าเทคโนโลยีรถไฟฟ้าที่ทาง MG ก็ภูมิใจมากๆครับสำหรับ MG4 รุ่นนี้นะครับมันก็มีการพัฒนาหรือว่ามีความก้าวหน้าของเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับขับแล้วเป็นอย่างไรจุดชาร์จต่างๆ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับความสามารถในการรองรับไฟรวมถึงการใช้งาน และก็ที่พิเศษแล้วก็ที่เหนือกว่าทุกท่านนะครับผมก็จะนำรถยนต์รุ่นนี้ไปทำการทดสอบ โดยติดตั้งเครื่องมือทดสอบ หรือว่า performance box นะครับมาดูกันว่าอัตราเร่งจริง ๆ แล้วนะครับถ้าชาร์จไฟเต็มแล้วนะครับอัตราเร่งมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเร่งแซงช่วงเร่งออกตัวต่างๆ รวมถึงนะครับประสิทธิภาพเบรก ซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันที่ได้นำรถยนต์ไฟฟ้ามาทำการทดสอบเบรกแบบนี้นะครับเสียงรบกวนภายในโดยสารมันจะเงียบไหมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของความแรงในเรื่องของเสียงรบกวนมันเงียบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจจริงก็คือในเรื่องของระยะเบรกครับและจุดที่น่าสนใจใน MG4 รุ่นนี้นะครับไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงกันแล้ว เพราะว่าหลายท่านก็ได้รีวิวกันมาทั้งหมดแล้วนะครับมาตั้งแต่หรือว่าเริ่มคุยตั้งแต่ขนาดแบตเตอรี่เลยแบตเตอรี่ที่ติดตั้งเข้ามาเป็นแบบลิเธียมไอออนขนาด 51 กิโลวัตต์อาวครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังติดตั้งภายใต้แพลตฟอร์มที่เรียกว่า Nebula Platform นะครับเป็นแพลตฟอร์มรุ่นใหม่ล่าสุด หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับใน MG4 รุ่นนี้ครับ นอกจากนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่า MG4 รุ่นนี้ติดตั้งมอเตอร์ไว้ด้านหลังนะครับ มอเตอร์คู่หลังก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้านะครับทั่วโลกก็ถือว่ามีไม่กี่รุ่นครับ ถ้าถามว่ามันมีมอเตอร์แบบหน้าหลังไหม จริง ๆ แล้วมีนะครับในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ล่าสุดก็มีมอเตอร์แบบหน้าหลังนะครับติดตั้งเข้ามาหรือว่าเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ4ล้อครับ ถามว่าแบตเตอรี่ขนาด 51 กิโลวัตต์อาวลูกนี้นะครับราคานะครับถ้าต้องการจะเปลี่ยนจริงๆแล้วราคาอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่าบาท แล้วก็ในเรื่องของระยะทางวิ่งนะครับตามมาตรฐาน NEDC อยู่ที่ 425 กิโลเมตรครับแต่ว่าถ้าดูจากมาตรวัดเรือนไมล์ถ้าเราชาร์จเต็มนะครับตัวเลขก็จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 360 กิโลเมตรครับในรายละเอียดการชาร์จไฟนะครับสามารถรองรับการชาร์จไฟได้สูงสุดถึง 88 กิโลวัตต์อาวนะครับในเรื่องของการชาร์จแบบ DC หรือว่าไฟกระแสตรงครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถชาร์จไฟตั้งแต่ 10-80%ได้ในระยะเวลาประมาณ 35 นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งเป็นเวลาที่เร็วมากๆ และก็เร็วพอสมควรครับ สามารถขับมาชาร์จ แล้วก็แวะทานข้าว แวะเข้าน้ำแล้วก็สามารถเดินทางต่อได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีระบบที่เรียกว่า V2L นะครับสามารถแบ่งไฟหรือว่านำไฟจากแบตเตอรี่นะครับไปชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้านะครับแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับสามารถแชร์ไฟหรือว่าดึงไฟจากแบตเตอรี่รถยนต์ไปใช้ได้ด้วยครับ ในเรื่องของดีไซน์ก็ไม่ต้องเล่ารายละเอียดกันมากแล้วนะครับ ให้มาเต็มอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ ไฟตัดหมอกแบบ LED ไฟท้ายแบบ LED ทั้งหมดนะครับ รอบคันก็เรียกว่าดีไซน์ไม่ได้แตกต่างกันระหว่างรุ่น D แล้วก็รุ่น X ครับ มีในเรื่องของรายละเอียดของนะครับ ถ้าเป็นภายนอกก็คือหลังคา two-tone แล้วก็ชุดตกแต่งที่เป็นสปอยเลอร์ด้านท้ายครับนะฮะในรายละเอียดอื่นๆนะครับแทบจะเหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่าจุดที่แตกต่างกันอีกนะครับสำหรับราคา 100,000 บาทนะครับ D กับ X ก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงนะครับของ MG ที่ติดตั้งเข้ามา รุ่นนี้ก็ติดตั้งมาครบนะครับหรือว่าให้มาครบทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็น Lane Departure Warning Lane Keeping นะครับแล้วก็อุปกรณ์การช่วยเหลือต่างๆนะครับระบบเตือนก่อนการชนพร้อมกับระบบเบรกนะครับระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันต่างๆ ก็ให้มาครบในรุ่นท็อปสุดหรือว่าในรุ่น X ครับแต่ว่ารุ่น D ก็อาจจะมีของน้อยกว่าหน่อยครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเพราะว่าตัวมอเตอร์ไปติดตั้งเอาไว้ด้านหลังเพราะว่าเป็นชุดขับเคลื่อนล้อหลังอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในรายละเอียดด้านหน้านะครับเปิดขึ้นมานะครับ ตรงกลางเลยก็จะเป็นชุด blower air รวมทั้งนะครับระบบทำความเย็นต่างๆนอกจากนี้ก็จะมีระบบหล่อเย็นนะครับที่เป็นน้ำเป็น liquid ที่ติดตั้งเข้ามาหล่อเย็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นระบบที่เข้าไปหล่อเย็นตัวแบตเตอรี่ขนาด 51 กิโลวัตต์อาวติดตั้งเอาไว้บริเวณนี่ครับด้านท้ายหรือว่าด้านล่างของแพลตฟอร์มทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่แบบรุ่นใหม่แล้วนะครับมีการติดตั้งที่เป็นเทคโนโลยีที่สามารถระบายความร้อนได้ดีแล้วก็จะทำให้ตัวแบตเตอรี่ทนทานด้วยครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับนี่ครับถ้าเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับใกล้ๆเลยนะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจตัวแบตเตอรี่รถยนต์ติดตั้งเข้ามานะครับแล้วก็ในรายละเอียดนะครับนี่ครับถ้าเปิดฝาขึ้นมาก็จะเป็นชุด คอมแอร์หรือว่าคอมเพรสเซอร์แอร์แบบไฟฟ้านะครับก็จะเป็นรายละเอียดของนะครับคล้ายๆกับรถยนต์ไฮบริดนะครับที่ติดตั้งเข้ามาด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดที่สามารถเข้าไปปรับเซตปรับตั้งเข้าไปซ่อมหรือว่าแก้ไขดูแลรักษาได้ง่ายเช่นกันครับสำหรับรายละเอียดของมอเตอร์ด้านหลังที่ติดตั้งเข้ามานะครับสเปคมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลายท่านก็คงอยากจะรู้นะครับมอเตอร์ลูกนี้นะครับเป็นมอเตอร์ขับหลังที่มีสเปคแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้าแล้วก็แรงบิดนะครับที่ให้มา 250 นิวตันเมตรครับขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติที่เรียกว่า Reduction Gear ครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับ ห้องโดยสารของ MG4 ในรุ่น X หรือว่ารุ่นท็อปสุดนะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเริ่มจากตรงกลางเลยตรงกลางก็จะเป็นจอ interface ขนาด 10.25 นิ้วจอตรงนี้นะครับสามารถรองรับได้ทั้ง Android Auto Apple CarPlay แล้วก็นะครับบอกสถานะการทำงานของระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับสถานะการชาร์จไฟสถานะการใช้งานนะครับการขับเคลื่อนต่างๆก็จะบอกเอาไว้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดชาร์จไฟต่างๆนะครับจำนวนพลังงานที่เหลือนะครับแล้วก็พลังงานที่ใช้ไปเป็นระยะระยะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีนี่ครับระบบแผนที่นำทางก็สามารถเข้าไปปรับเซตปรับตั้งได้ด้วยครับรวมทั้งยังติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับสำหรับในรุ่นท็อปสุดก็จะมี iSmart ติดตั้งเข้ามาด้วยครับสามารถเชื่อมต่อกับ call center ได้ครับก็นะครับทำให้เรารู้สถานะหรือว่าทำให้เรารู้นะครับว่ารถเราอยู่ที่ไหนบ้างเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้ด้วยครับนอกจากนี้นะครับนี่ครับถัดมาเลยเป็นจอขนาด 7 นิ้วเป็นหน้าจอสีเช่นกันหน้าจอตรงนี้นะครับเป็นทรงเหลี่ยมแล้วก็นะครับบอกสถานะการทำงานไม่ว่าจะเป็น ระบบความปลอดภัยชั้นสูงนะครับแล้วก็การใช้งานต่างๆ โหมดการทำงาน โหมดการขับขี่นะครับ Snow นะครับ Eco Mode Normal Mode Sport Mode ก็ยังติดตั้งเอาไว้ครบครับ ก็เรียกว่าโหมดการขับขี่ก็มีนะครับ แล้วก็เกียร์ที่ติดตั้งเข้ามาก็จะเป็นชุดเกียร์แบบไฟฟ้าที่เรียกว่า reduction gear นะครับ มีตำแหน่งเกียร์ที่บอกเอาไว้ครบนะครับ Drive นะครับ Neutral แล้วก็ Reverse นะครับ ติดตั้งเข้ามาครบครับ รวมทั้ง Parking นะครับ นี่ครับ กดลงไปก็จะเป็น Parking นะครับทำให้เราสามารถจอดรถได้สะดวกแล้วก็ง่ายครับ ส่วนนี้ครับ Parking หรือว่าเบรกมือไฟฟ้าติดตั้งเข้ามาด้วย มาพร้อมกับ Auto Brake Hold ซึ่งนะครับเราก็สามารถเข้าไปสั่งงานผ่านหน้าจอได้ด้วยเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ก็ให้มาครบนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงก็เข้าไปปรับเซตปรับตั้งได้ทั้งหมดครับ ส่วนตัวพวงมาลัยที่ติดตั้งเข้ามานะครับเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าดีไซน์ก็เรียกว่าทรงสปอร์ตนะครับเว้าหลบทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับชุดควบคุมฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับแล้วก็ชุดควบคุมหน้าจอตรงกลาง ส่วนชุดควบคุมฝั่งขวาก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียง สามารถมีปุ่มรับและก็วางสายโทรศัพท์เข้าไปสั่งงานระบบความปลอดภัยต่างๆ ได้ด้วยครับ ส่วนคอนโซลตรงกลางนะครับก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่โดดเด่นเลยทีเดียวครับ การออกแบบแบบยกตัวขึ้นมาแล้วก็นี่ครับมี Wireless Charger ติดตั้งเข้ามาด้วยครับ ตรงนี้นะครับ Wireless Charger ก็จะเป็น High Volt นะครับสามารถชาร์จไฟได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน ด้านล่างก็ให้ทั้งช่องวางแก้วน้ำช่องวางขวดน้ำให้มาด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเสียบชาร์จไฟด้านล่างมีอะไรบ้างนะครับ มี power outlet 12 โวลต์แล้วก็ช่องเสียบชาร์จไฟแบบ USB Type A แล้วก็ Type C ติดตั้งเข้ามาด้วยครับ รายละเอียดก็ถือว่านะครับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับฟังก์ชันฟีเจอร์ก็ให้มาเยอะพอสมควรรวมถึงนะครับนี่ครับตรงกลางก็ให้นะครับ ช่องสำหรับวางโทรศัพท์มือถือได้วางกระเป๋าตังค์นะครับ เก็บของต่างๆได้มากมายเช่นกันครับ ในรายละเอียดอื่นๆ มีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ กระจกแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ติดตั้งเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็เบาะนั่งนะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดก็จะเป็นการตกแต่งแบบ two-tone เข้ามา ดีไซน์เบาะนะครับ ดีไซน์ในสไตล์ bucket seat โอบกระชับลำตัว ฝั่งขวาสุดนะครับในรุ่นท็อปปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็นะครับฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าก็ปรับแบบ manual mode หรือว่าปรับควบคุมด้วยมือครับ ห้องโดยสารด้านหลังใน MG4 นะครับหรือว่า MG4 ตกแต่งเบาะนั่งก็เหมือนกับนะครับรายละเอียดของเบาะนั่งด้านหน้าทุกอย่างนะครับเป็นการตกแต่งแบบ two-tone ถ้าเป็นรุ่น X หรือว่ารุ่นท็อปครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับเบาะนั่งก็ถือว่านั่งได้อย่างสบายอยู่ พื้นที่ในห้องโดยสารนะครับเทียบดูแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะฐานล้อความกว้างความยาวความสูงนะครับก็จะอยู่ในระดับช่วง B segment มา C segment ครับก็ถือว่าตัวรถใหญ่พอสมควรแล้วก็นั่งได้อย่างสบายครับนะครับพอมานั่งนะครับหรือว่าดูจากตัวเบาะที่เข้ามานั่งดูนะครับเบาะก็นุ่มแล้วก็นั่งสบายดี แล้วก็ระยะของเบาะก็ถือว่านะครับเป็นจุดที่ผมชอบมากอยู่เช่นกันครับนะครับนั่งได้เต็มพื้นที่แล้วก็เบาะแบบนี้นะครับทำให้เรานั่งสบายตลอดการเดินทางเช่นกันครับ และที่อยากจะให้เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับก็คือช่องแอร์ตรงกลางนะครับถ้ามีช่องแอร์ตรงกลางติดตั้งเข้ามาด้วย ก็จะทำให้ด้านหลังนะครับนั่งได้อย่างสบายมากขึ้น แล้วก็ทำให้นะครับแรงลมแอร์นะครับกระจายมาด้านหลังได้รวดเร็วมากขึ้นครับ ส่วนอื่นๆนะครับนี่ครับที่อยากจะให้เพิ่มเติมอีกก็คือตรงกลางถ้าปรับลงมาเป็นที่เท้าแขนนะครับหรือว่าช่องวางแก้วน้ำช่องวางขวดน้ำได้ด้วยก็นะครับสมบูรณ์แบบมากครับนะฮะเบาะนั่งด้านหลังพนักพิงต่างๆนะครับยังสามารถปรับได้ในรูปแบบแบบ 60-40 นะครับสามารถปรับพับเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระได้ด้วยครับ ตัวเลขผลทดสอบของ MG4 รุ่นนี้ อัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว 0-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 4.0 วินาที และ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 8.0 วินาทีครับ ด้านอัตราเร่ง quarter mile หรือว่า 0 ถึง 402 เมตร วัดได้ 16.4 วินาทีที่ความเร็ว 132.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ วัดประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง 60 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 4.0 วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 6.6 วินาทีครับ อัตราเร่งทางยาว 0 ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 30.8 วินาที และ 0 ถึง 1 กิโลเมตร หรือว่า 0 ถึง 1,000 เมตร วัดได้ 31.0 วินาทีที่ความเร็ว 160.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ด้านผลทดสอบประสิทธิภาพเบรกนะครับ ระยะเบรกในเมืองหรือว่าระยะหยุดในเมือง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เบรกจนรถหยุดนิ่งนะครับ วัดได้ 14.4 เมตรที่ 1.0G ครับ และระยะหยุดนอกเมือง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกันวัดได้ 43.7 เมตรที่ 1.0G เช่นกันครับ ทำการวัดระดับเสียงรบกวนผู้โดยสารโดยเปิดแอร์แรงลมเบอร์ 1 อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เหมือนกับการขับใช้งานจริง ๆ นะครับ ระดับเสียงจากความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 61 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 63 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 65 เดซิเบล และความเร็วคงที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 67 เดซิเบล A ครับ ตัวเลขผลทดสอบของ MG4 นะครับรถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นนี้นะครับซึ่งมีกำลังมากถึง 170 แรงม้า และก็แรงบิดมากถึง 250 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าตัวเลขไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว ช่วงเร่งแซง และก็ในเรื่องของอัตราเร่งความเร็วปลายนะครับถือว่าตัวเลขอัตราเร่งนะครับใกล้เคียงหรือว่าทำได้ทัดเทียมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบได้อย่างสบายๆนะครับร้อนแรงแล้วก็จี๊ดจ๊าดจัดจ้าน ไม่แปลกใจนะครับว่าเราได้ขับแล้วก็สัมผัสแล้วนะครับก็พบว่ามันเป็นรถที่ขับสนุกแล้วก็มีการตอบสนองอัตราเร่งที่ดีมากๆครับรวมถึงอีกหนึ่งจุดที่จะต้องชื่นชมนะครับเพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับเชื่อว่าหลายท่านก็ยังไม่ได้ดูในเรื่องของหัวข้อประสิทธิภาพเบรกซึ่งเราได้ทำการเบรกแบบจริงจังแล้วนะครับผลทดสอบออกมาก็ถือว่าดีมากทั้งระยะหยุดในเมืองแล้วก็ระยะหยุดนอกเมืองรวมถึงนะครับค่า G แรงหนีศูนย์ต่างๆนะครับก็ถือว่ารถคันนี้มี weight transfer หรือว่ามีการ balance น้ำหนักตัวรถกับแบตเตอรี่รวมถึงมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างดีมากๆเช่นกันครับ ส่วนระดับเสียงรบกวนภายในสารที่เราทำการวัดออกมาก็เช่นกันนะครับก็ถือว่าระดับเสียงรบกวนภายในสารก็ยังอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยที่ค่อนข้างดีครับ ภาพรวมของ MG4 ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่มีการขับขี่ที่สนุกสนานอัตราเร่งก็ดีรวมถึงนะครับค่าใช้จ่ายที่ประหยัดจากการใช้งานด้วยครับเพราะว่าใช้งานดูแล้วนะครับผมลองมาขับขี่ดูแล้วเฉลี่ยจากค่าไฟที่จ่ายไปก็นะครับค่าใช้จ่ายไม่ถึงกิโลละ1บาทประมาณ 70-80 สตางค์เท่านั้นครับก็ถือว่าประหยัดมากๆแต่ว่านะครับจุดสำคัญอย่างหนึ่งสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าก็คือเราจำเป็นจะต้องวางแผนการใช้งานได้ดีหรือว่าวางแผนการใช้งานได้ดีนะครับถ้ารถเรานะครับจอดอยู่กับบ้านหรือว่าบ้านของเรามีจุดชาร์จที่เป็น home charger ก็ยังสามารถชาร์จไฟจนเต็มแล้วก็วิ่งไปหรือว่าเดินทางไปที่ทำงานเดินทางระหว่างจังหวัดได้ด้วยนะครับแต่ว่าในระหว่างจังหวัดที่เราจำเป็นจะต้องชาร์จไฟก็จำเป็นจะต้องวางแผนผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าลองหาแผนที่นำทางนะครับที่มีแอปพลิเคชันที่สามารถค้นหานะครับจุดชาร์จไฟจุดเติมพลังงานไฟฟ้าต่างๆนะครับที่กำลังติดตั้งหรือว่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าข้อดีของ MG4 รุ่นนี้นะครับแผนที่นำทางก็จะบอกในเรื่องของสถานีชาร์จไฟเอาไว้ด้วยทำให้เราค้นหาสถานีชาร์จไฟที่ใกล้ที่สุดได้ด้วยครับก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายเช่นกันรวมถึงนะครับ MG ก็จะมีการให้บริการจุดชาร์จต่างๆนะครับทั้งบริเวณปั๊มบางจากและก็บริเวณศูนย์บริการของ MG ต่างๆนะครับตามจังหวัดต่างๆก็จะมีจุดชาร์จไฟที่เป็นไฟกระแสตรงหรือว่าไฟ DC เอาไว้ด้วยเช่นกันครับ แน่นอนที่สุดครับ รถยนต์ไฟฟ้าถ้าจะให้เกิดความคุ้มค่าอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะคุ้มค่ามากๆ ก็คือเราจำเป็นจะต้องใช้งานทุกวันหรือว่าใช้งานให้มันมากที่สุดครับ ก็จะเกิดความคุ้มค่า เพราะว่าระยะทางต่อกิโลเมตรนะครับ ก็เรียกว่าไม่ถึง 1 บาท ถ้าเทียบกับน้ำมันในยุคนี้แล้ว 1 กิโลประมาณ 3.50 บาทถึง 5 บาทครับ เรียกว่าแพงมากๆ หรือว่าถ้าเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าแล้วค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตร ก็ถือว่ารถยนต์ไฟฟ้านั้นคุ้มค่ามากกว่า แต่ว่าตอนปลายหรือว่าระยะยาวไปนะครับ ถ้าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ขึ้นมา หรือว่าถ้าแบตเตอรี่รถเราหมดระยะประกันแล้วนะครับ เปลี่ยนมาแต่ละครั้งก็มีราคาที่สูงมากๆเช่นกันครับ ตรงนี้นะครับก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ ถ้าเราใช้งานตลอดเวลาหรือว่าใช้งานทุกวันนะครับ คุ้มค่ามากนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าก็น่าใช้ เพียงแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องวางแผนการใช้งานในแต่ละวันให้ดีเท่านั้นเองครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า MG4 รุ่นนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบมาแล้วนะครับเป็นรถที่มีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นรถที่ใช้พลังงานแบบไฟฟ้าเข้ามา รวมถึงนะครับผลทดสอบก็ได้รู้ไปแล้วนะครับทั้งอัตราเร่งระยะเบรกของรถยนต์ไฟฟ้ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็ได้ถ่ายทอดแล้วก็เล่าให้กับทุกท่านทราบไปทั้งหมดแล้วครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดนะครับที่มอบรถยนต์รุ่นนี้มาให้ผมได้รีวิวนะครับให้ข้อมูลให้กับทุกท่านทราบว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันน่าใช้แค่ไหน ประสิทธิภาพแล้วก็สมรรถนะมันดีแค่ไหนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ